เออช่วยอธิบายสัญญาเช่าซื้อนะคะ สัญญาเช่าซื้อนะคะทุกคนค่ะมันก็เหมือนสัญญาเช่าระยะยาวนะคะแต่มันจะมีกำหนดไว้ว่า วันนี้คุณเช่าซื้อนะคะเหมือนเช่ารถยนต์อ่ะเออเหมือนเช่าเช่าเช่าซื้อรถยนต์อ่ะอ่ะอาจจะมีเงินดาวน์สักสองแสนหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแล้วแต่ตกลงกันหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะแต่คุณทำสัญญาเช่าซื้อมาว่าคุณจะจ่ายผ่อนชำระให้กับเจ้าของเดือนละสองสามหมื่นเนี่ยค่ะเป็นระยะเวลาสามสิบปีหรือบางทีอาจจะไม่ถึงก็ได้นะเพราะว่าเช่าซื้อนานขนาดนั้นมันก็น่ากลัวเนาะนะคะทำสักปีหนึ่งนะคะแล้วคุณก็ทำเครดิตตัวเองเพื่อให้ไปกู้ธนาคารได้จะดีมากเดี๋ยวเคสเนี้ยให้โค้ชแจงจอสอนพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
เช่าซื้อเนาะ
อ่าเช่าซื้อเนาะหรือว่าผ่อนกับเจ้าของนะคะอ่าผ่อนตรงกับเจ้าของนะคะอ่านะคะทีเนี้ยคุยกันเลยว่าจะจ่ายเนี่ยค่ะเดือนละเท่าไหร่ทุกๆเดือนเป็นระยะเวลากี่ปีนะคะแล้วก็จะมาโปะปิดหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะภายในวันไหนนะคะเอออันนี้โค้ชแจนเคยทำ ผ่อนตรงกับเจ้าของมาก่อนนะคะเดี๋ยวโค้ชแจนจะสอนให้อ่าโอเค